นี้นะครับเรามีโอกาสได้ร่วมมาคอนเสิร์ตการกุศลนะครับผมของทางคอนเสิร์ต V-Day ครับโดยที่ว่าเรานะครับผมจะเอาเงินนะครับทุก1
อ่ะฮะ
QR code เป็นจำนวน 500 บาทนะครับผมครบทุก1ล้านสิทธิ์เนี่ยก็คือทั้งหมด 5 ล้านบาทนะครับ500 ล้านบาทนะครับเราจะเอาเงินในส่วนนี้นะครับผมไปพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ครับเพื่อเอามาช่วยเนี่ยให้คนไทยเราได้วัคซีนดีๆต่อไป
อ่ะฮะ ค่ะแล้วอย่างตอนเนี้ยโควิดมันกำลังกลับมา
ครับ
เรามีวิธีการที่จะป้องกันยังไงเพราะว่าเราเองอ่ะต้องพบเจอแฟนคลับอีกเยอะมากเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ผมก็จะพยายามเท่าที่แบบว่าเราแบบว่าสามารถล้างมือได้ก็จะล้างมือหรือถ้าไม่ได้จริงๆก็จะมีเจลล้างมือครับคอยใช้เจลล้างมือล้างมือรวมถึงว่าอาจจะใส่ face shield หรือว่าใส่แมสนะครับผมในการที่ว่าเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ครับ
อ่า
เรารู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้อ่ะ
ดีใจครับเพราะว่าจริงๆเป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยแล้วก็ได้เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมในรณรงค์นะครับในเรื่องของโควิด -19 ด้วยก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้
อ่า
เชิญชวนให้แฟนๆมาร่วมแคมเปญนี้หน่อย
ให้แฟนๆแบบร่วมบริจาคเกี่ยวกับงานนี้หน่อย
ครับผม ก็จะเชิญทุกคนนะครับผมทุกหนึ่งสิทธิ์นะครับผม500 บาทเท่านั้นเองนะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันที่จะพัฒนาโควิด -19 นะครับผมให้กับเรียกว่าพวกเราชาวไทย
อ่าฮะ
ได้ใช้วัคซีนกันนะครับผมที่ในราคาที่ถูกและดีนะครับผมก็ฝากทุกคนมาร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ
เห็นว่า
โอเค
เห็นว่าจะมีหนังอยู่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้อ่า
วอนเธอครับวันใช่วันที่ 21 นี้แล้วจะเป็นรอบกาล่าครับแล้วก็ 24 นี้จะเป็นเข้าโรงภาพยนตร์ใช่ก็กระแสตอบรับดีมากต้องขอบคุณทุกคนครับที่ให้การตอบรับในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้มากนะครับ
เรื่องราวของละครเป็นยังไงเรื่องราวของละครเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องเนี้ย
ภาพยนตร์เป็นเรื่องราวของสี่มุมมองของคนสี่คนครับเป็นความรักระหว่างเด็กวัยรุ่นสี่คนนะครับผมที่แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นความรักที่แบบว่าเรียกว่าพันกันลุงตุงนังกันเลย
อ่า
เรียกว่าในเนื้อเรื่องครับจะนำเสนอกับมุมความคิดต่างๆของคนแต่ละคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาติดตามกันในเรื่องมุมความคิดของทั้งสี่ตัวละครแล้วก็มาลุ้นมาเชียร์กันว่าตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ถูกต้องที่สุดในมุมความคิดของเขาประมาณนั้นครับ
เห็นมี love scene ด้วย
ครับ
เห็นมี love scene ด้วย
ใช่ครับมี love scene ด้วย
ยังไงไหนขยายหน่อยสิ
จริงๆก็เป็นแบบเป็นบทบาทในเรื่องครับใช่ด้วยความว่าพี่โอเป็น bad boy อะไรเงี้ยก็เลยอาจจะมี love scene อะไรเงี้ยแต่อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆก็
หนักหน่วงไหม
อะไรครับ
หนักหน่วงไหม
นิดหน่อย
เออ
ตอนถ่ายอาจจะดูร้อนแรงแต่ว่าพอถ่ายจริงๆตอนเวลาถ่ายนะครับอาจจะไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นใช่เป็นเรื่องของมุมภาพช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งทุกครั้งเราก็แบบต้องขออนุญาตพี่ฟ้าแหละขอโทษพี่ฟ้าก็แบบว่าขออนุญาตนะครับที่จะเล่นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็ขอโทษนะครับพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ
นี่แหละครับคนพูดถึงซีน love scene เยอะมาก ทุกคน tag ไปเยอะมากครับจนถึงกับเพื่อนเลยเพื่อนก็ถามว่า อันเนี้ย love scene อะเล่นเล่นเล่นแค่ไหนหรออยากดูของจริงกันอะไรเงี้ย
เนี่ยเราอยากรู้แล้วว่ามันจะมีอะไรที่หนักกว่านี้ไหม
ใช่เราก็อยากรู้ เออ
จริงบอกว่า teaser เป็นแค่น้ำจิ้มครับ
spoil ได้ป่ะ spoil หน่อย
หนักกว่านี้
<laughs>
ดิ
มันจะมีหนักกว่านี้
teaser อาจจะเห็นแค่คนเดียวแต่ในเรื่องอาจจะเห็นมากกว่าหนึ่งคน
คือตัวเรามันเป็นหลายๆคนหรือว่ายังไงหรือว่าหลายๆคนรวมกัน
อยากให้รอดูดีกว่าใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็น character ความ bad boy ของเขาอะเขาเป็นผู้ชาย bad boy ครับที่เขาตามหาผู้หญิงที่เขารักอะไรเงี้ยที่เขาอยากแบบว่าเข้าใจเขาฉะนั้นมันก็เป็นการตามหาผู้หญิงหลายคนใช่
แล้วเราเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบในเรื่องปะ
แบบที่แบบว่าต้องแบบเขาเรียกอะไรชอบคนเดียวกับเพื่อนอะ
เออชอบคนเดียวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ของผมเคยนะเคยในวัยเด็กแต่ว่
แล้วยังไงอะแล้ว
แล้วเราเป็นคนยังไงแบบเราแบบชอบคือเรา
า
สมมติถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเราจะแบบ เออลุยต่อเลยหรือว่าแบบยอมเพื่อนอะ
คือ ส่วนตัวผมอะถ้าสมมุติว่าเพื่อนบอกผมก่อนว่าชอบคนเดียวกันแต่เรายังไม่บอก
อ่าฮะ
พร้อมถอยหลังให้เพื่อน แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เพื่อนก็ชอบแต่เพื่อนไม่พูด
อ่า
แล้วเราพูดก่อนแล้วเพื่อนก็บอกก็ชอบเหมือนกันก็จะถามว่าเอายังไง
อ่า อ่า
ถ้าเพื่อนบอกว่าสู้ เราก็สู้แต่เราก็จะตกลงกันก่อนแล้วว่า ถ้าเกิดคนคนนั้นเขาเลือกใครถือว่าเป็นการตัดสินใจของคนคนนั้นอีกฝ่ายหนึ่งต้องยอมรับมันให้ได้ประมาณนั้น
ก็คือจะไม่เสียเพื่อนเพราะว่าเรื่องแบบนี้
ใช่ครับเราตกลงกันแล้วคุยกันแล้วฉะนั้นไม่เสียเพื่อนแน่นอนประมาณนั้นครับ
เห็นว่าเรียนจบแล้ว
ตายตายตาย
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือได้มาลุยงานเต็มที่เต็มตัวเลยใช่ไหม
อย่างนี้รักตายเลยเนี่ย
ใช่ตอนนี้ก็ทำงานทั้งในวงการบันเทิงเต็มที่ด้วยแล้วก็ในส่วนของธุรกิจเองด้วยครับก็ทำเต็มที่เลย
อัปเดตถึงธุรกิจที่ทำหน่อย
ฝั่งนี้ว่าไงครับ
ตอนนี้ครับเปิดค่ายครับชื่อว่า Idol Factory ครับก็ตอนนี้เป็นค่าย
ฝั่งนี้ว่า
เรียกว่า ค่ายนักแสดงครับที่ผลิตละครด้วยเรารับผลิตละครครับใช่ทั่วราชอาณาจักรไทยเลยใช่ตอนนี้เราก็มีนักแสดงอย่างน้องๆอย่างแอบหลงรักที่เห็นกันนะครับเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ที่ตอนนี้กำลังผลิตอยู่
เป็นไงบ้างฮะ
ใช่แล้วส่วนก็มีเป็นธุรกิจในเรื่องของแบบว่า
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีเพลง
สินค้าครับสินค้าชาวไทยที่พัฒนาเรื่องกับเศรษฐศาสตร์ชุมชนอย่างที่เคยเล่าให้หลายๆคนฟังไปใช่ครับเป็นสารสุขรวมถึงจะมีสินค้าอื่นที่ตามมาที่เราจะพัฒนาเนี่ยอยากให้ชาวโลกได้เห็นสินค้าได้ดีของชาวไทยประมาณนั้นครับ
อะไรดีเพลงต่อไปเราร้องเพลงอะไรดี เพลงรักเหรอ รู้ไหมทุกคนรู้ไหมว่าเราจะร้องเพลงอะไรกัน
แล้วอย่างแฟนมีตที่ผ่านมาที่เพิ่งจบไป
ใช่ปะล่ะ
ครับ
ปล่อยหรือยังเพลงนี้ปล่อยยัง
แล้วเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับจากแฟน
ยัง
สนุกมากจริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้โอกาสผมเนาะตั้งแต่แบบวันแรกอย่างทุกวันนี้แล้วก็มาร่วมสนุกกันในภายในงานจริงถ้างานนี้ขาดไม่ได้เลยขาดแฟนๆทุกคนถ้าไม่มีแฟนๆทุกคนก็คงไม่มีงานนี้เกิดขึ้นขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ไม่ได้ร้อง ก็ รู้ไหมเนี่ยเพลงนี้คือเพลงอะไร ใครเป็นคนร้องนะใครเป็นเจ้าของ
สุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อย
อ๋อ
ได้ครับก็ตอนนี้นะครับอย่างที่เพลงที่วันนี้ได้มาเล่นใน V-Day เลยนะครับผมกับเพลงเรื่องรักถึงที่สุดนะครับก็ฝากเพลงรักถึงที่สุดด้วยนะ
ค่ะ
เรามาร้องเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า
ครับผมที่เป็นเพลงประกอบ ซีรีส์เรื่อง Red Fire Ghost นะครับรวมถึงซีรีส์เรื่อง Red Fire Ghost เองนะครับก็ฝากด้วยปีหน้าครับประมาณเดือน2เดือน3ปีหน้าน่าจะได้ดูกันครับรวมถึงว่าก็ฝากนะครับผมในภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผมอย่างเป็นทางการในวันที่24ธันวาคมนี้นะครับใน part ของพี่โอมนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับใช่
โอเคสวัสดีปีใหม่แฟนๆหน่อย
ครับ ครับผมก็ฝากสวัสดีปีใหม่นะครับผมแฟนๆทุกคนเลยนะครับผมใช่ที่ในช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่เนาะก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยแล้วก็ขอให้ปีนี้นะครับผมในปีใหม่ 2021 นี้เราได้ทำสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ทำอะไรหลายอย่างหรือไปทำอะไรหลายอย่างไม่ได้ก็ขอให้ในปีนี้นะครับผมได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะครับผม
โอเค
ครับได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะอินเสิร์ตหน่อย
ได้
ขอบคุณค่ะ สามค่ะ กล้องแดงค่ะกล้องแดง